วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเฮียหนุ่มชี้เป้า บอลเข้าเป๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ คู่ที่ หนึ่ง เบรเมน พบกับฮอฟเฟนไฮ กระชับมิตรสโมสร เตะเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา คู่นี้เจอกันทีไรยิงกันมันตลอดครับ Head to Head เจอกันมา สามสิบสี่ หน เบรเมนชนะ สิบสี่ ฮอฟเฟนไฮชนะ สิบ เสมอ สิบ แต่ที่เด็ดคือ ยิงรวมกันเฉลี่ย สาม ลูกกว่า ฟอร์มตอนนี้ฮอฟเฟนไฮโคตรคมครับ ชนะมา สี่ เกมติด ตัวรุกอย่างครามาริก กดแบบไม่ไว้หน้าใครเลย ส่วนเบรเมนก็พอไหว ชนะ สอง จาก สาม นัดหลังสุด ราคาต่อวันนี้ฮอฟเฟนไฮบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับ ถ้าชนะกินเต็ม ถ้าเสมอเสียเต็ม เฮียว่าราคานี้มีลุ้น เพราะฟอร์มดีกว่าเห็นเห็น ดูจากสถิติที่เจอกัน ยิงกันกระจายเกือบทุกนัด เฮียว่าคู่นี้สูงมีลุ้นแน่นอนครับ โดยเฉพาะโอเวอร์ สองจุดห้า น่าใสก่อนเตะ หรือถ้าใครอยาก safe รอดูสดสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแรกก่อนก็ได้ ถ้าเปิดเกมแรกใส่กัน รีบใส่สูงได้เลยครับ ทายผลคู่นี้ ใครชอบทีมบุก เฮียเชียร์ฮอฟเฟนไฮไปเลยครับ ต่อครึ่งลูกลุ้นไม่ยาก สกอร์สูงก็มีลุ้น เฮียมองชนะ สองหนึ่ง ครับ
ไปกันต่อกับคู่ที่ สอง คริสตัลพาเลสพบกับเอาส์เบิร์ก กระชับมิตรสโมสร เตะเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา คู่นี้เจอกันไม่บ่อยครับ เคยเตะกระชับมิตรกันแค่หนเดียว เสมอ ศูนย์ศูนย์ โน่นเลย พาเลสเกมล่าสุดพลาดแพ้ แต่นัดก่อนหน้านั้นฟอร์มโอเคนะ ส่วนเอาส์เบิร์กอุ่นเครื่องรัว ยิง ยี่สิบ ลูกใน ห้า นัด แต่เจอทีมเล็กหมดเลย ราคาวันนี้พาเลสต่อครึ่งลูก เล่นในบ้านด้วย เฮียว่าต่อไม่เยอะเลยนะ เพราะชื่อชั้นทีมพรีเมียร์ลีก สภาพทีมก็ดีกว่า ถ้าเทียบแล้วพาเลสเล่นเน้นแท็กติก ส่วนเอาส์เบิร์กมาแบบบุกมันในพรีซีซั่น เฮียแนะนำให้ดูที่เรท สูง สอง ลูกเป็นหลัก ยิง สอง คืนทุน ยิง สาม กินเต็ม ยังน่าเล่น ถ้ายังไม่แน่ใจรอดูสดก่อนก็ได้ครับ เกมเปิดก็ใส่สูงตามน้ำไปเลย ตัวหลักพาเลสตอนนี้มาเต็ม สปีดเกมใช้ได้ ใครจะตามเฮียบอกเลย ใส่พาเลสชนะ หรืออยากมันก็ใส่สูง สอง ลูกขึ้นไป มีลุ้นแน่ ทายผลคู่นี้ เฮียมองว่าพาเลสเบียดชนะ สองหนึ่ง ครับ ยิงกันพอกรุบกริบ
ต่อไปคู่สุดท้ายแล้วนะครับ คู่ที่สาม ฟอร์ทูนาซิตตาร์ดพบกับเลเวอร์คูเซนกระชับมิตรสโมสร เตะเวลาเที่ยงคืน Head to Head เจอกันมา สอง ที ชนะกันฝั่งละที แต่ยิงกันน้อยทั้ง สอง นัด ตอนนี้ราคาต่อแรงมาก เลเวอร์ต่อ หนึ่ง ลูกครึ่ง หรือบางเจ้าถึง สอง ลูกก็ไม่แปลก เพราะชื่อชั้นห่างกันเยอะ ตัวหลักอย่างพาทริกชิก ยังอยู่ ยิงกระจุย ฟอร์มดีต่อเนื่องตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว เกมนี้ดูยังไงก็ชนะแน่ อยู่ที่ว่าจะกี่ลูก คู่นี้ดูเผินๆเหมือนจะยิงเยอะ แต่ head to head ยิงกันไม่เคยเกิน สอง ลูก เฮียว่าถ้าจะเล่นสูงต้องใจถึงนิดนึง เพราะราคาเปิดสูง สาม ลูกขึ้นไป เฮียแนะนำทาง safe หน่อย เล่นต่ำครึ่งแรกกำลังดี รอลุ้นทีเดียวท้ายเกมก็ยังไหวครับ ใครเล่น เฮียแนะว่าถ้าใจถึงใส่ต่อไปเลย ถ้าอยาก safe เอาเต็งชนะ หรือสูง สาม ก็โอเค เฮียมองสกอร์รวม สาม ลูกพอไหวครับ ทายผลคู่นี้ เฮียว่ามีโอกาสออก สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เลเวอร์คูเซนน่าจะเก็บกินแบบนิ่มๆได้เลยครับ
ครบแล้วนะครับ สาม คู่เน้นๆวันนี้ เฮียสรุปแนวทางประจำวันนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ คู่แรกเบรเมนเจอกับฮอฟเฟนไฮม์เวลาห้าโมงเย็นเฮียให้ฮอฟเฟนไฮม์ต่อครึ่งลูก คู่ต่อไปคู่ที่สองคริสตัลพาเลซพบกับเอาส์บวกเตะเวลา สามทุ่มเฮียให้คริสตัลพาเลซต่อครึ่งลูก ไปกันต่อคู่สุดท้ายฟอร์ตูน่าซิตตาร์ดพบกับเลเวอร์คูเซนเตะเวลาเที่ยงคืนเฮียให้เลเวอร์คูเซนต่อ หนึ่ง ลูกครึ่ง จบกันแล้วนะครับสำหรับแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้ ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ของเฮีย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เฮียด้วยนะ วันนี้เฮียหนุ่มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ